เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัว พรมนะครับพรม 6D นะครับสำหรับ คนที่มองภาพไม่ออกว่าพรมเป็นแบบไหนนะครับ ต้องย้ำนะครับว่านี่การรีวิวพรม 6D นะครับอันนี้ไม่ได้เป็นการรีวิวรถนะเป็นการรีวิวพรม 6D เพื่อเป็น วิดีโอให้ลูกค้าหรือว่า ทุกคนนะครับที่สนใจนะครับในตัวพรมจะติดเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ พรมเนี่ยจะมีด้วยกัน หลายสีนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวสีให้ดูที่บนคลิปเลยนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางสีผมอาจจะเรียกผิดนะฮะ นี่ครับตัวนี้ตัวพรมเดิมของ MU-X นะครับเขามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเติมใส่แล้วก็เอาตัวนี้มาลองอีกทีนึงนะครับ ตัวพรมเนี่ย ก็จะสูงขึ้นไปนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของด้วยตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ผู้โดยสารตรงส่วนของคนขับนะครับ คนขับนะครับ นี่ก็จะเลาะมาติด ข้างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่ง ด้านข้างฝั่งคนขับบ้าง อันนี้จะเป็นฝั่งของ ผู้โดยสารด้านข้างของคนขับนะครับนี่ครับ ก็จะ นี่ครับ รอบแล้วก็สูงขึ้นไปแล้วด้านข้างก็จะมีช่องใส่ของด้วยนะครับนี่ ครับ นี่ครับ นี่ งานยาวมาปิดจนถึงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดู แถว2นะครับ แถว2นะครับนี่ครับผมยกคันเดิมให้ดูก่อนนะครับ แถว2นะครับ แถว2เนี่ยก็คือ มีเป็นชิ้นนี้นะครับแล้วก็ ยาวเข้าไปด้านล่างเลยนะครับด้านล่าง นี่ครับ ด้านล่าง แล้วก็แถวที่3นะครับ แถวที่3นะครับผมให้ดูอันนี้เป็นพรมเดิมนะครับที่มากับ รถอยู่แล้วนะครับส่วนอันนี้พรมที่ พรม 6D ที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ยาว มาจนรองตรงเบาะหมดเลยนะครับทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับทุกจุดเลย สอดเข้าไปใต้เบาะด้วยนะครับ ใต้เบาะด้วยนะครับ แล้วก็ตัวปิด ฝาหลังตัวปิดของหลังเบาะนะครับเดิมเบาะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้เข้าไปนะครับ มีทุกเบาะเลยนะครับ เบาะแถวที่3นะครับ เบาะแถว3นะครับก็จะปู รองตรงวางของนี้นะครับตัวข้างหลังนะครับ วางทุกจุดนะครับ รอบคันเลยนะครับต้องบอกว่า มีรอบคันนะครับ นี่ มีรอบคันนะครับ เข้ามุมทุกจุดเลยนะครับ อันนี้ผมปูคร่าวๆนะครับให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับยังไม่ได้ วางเก็บจัด ให้เข้าทุกรูปเข้ารูปทุกจุดนะครับ และนี่ก็คือตัวพรม 6D นะครับซึ่งมีหลายสีนะครับแล้วก็ตัวด้ายเนี่ยก็จะ มีหลายสีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับแต่ละเบอร์นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ออกรถให้เนี่ยครับออกรถไปกับผมเนี่ยก็จะมีแถมตัวนี้ให้ด้วยนะครับช่วงนี้ครับเป็นโปรแถมให้ด้วยหรือว่าลูกค้าที่ออกไปแล้วหรือว่า กำลังจะออกรถก็ดูเป็นแนวทางตัวอย่างว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับหรือว่าใครจะสั่งซื้อ เพิ่มนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับผมมีบริการส่งให้ด้วยนะครับ